สวัสดีครับท่านผู้ชมและเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่าน เรามาแก้ปัญหาเครื่องช้าหน่วงอืดๆกันนะครับ เราคลิกที่รูป Apple แล้วก็มา Restart นะครับ หรือเพื่อนๆจะ shutdown ก็ได้จากตัวอย่างนี้ผมจะ Restart กด Restart อีกทีหนึ่งนะครับเพื่อนๆ จากที่เครื่องดับไปนะเพื่อนๆนะ เรากด Command แล้วก็ปุ่ม R นะครับ Command R ค้างไว้นะครับ ไว้ สำหรับที่ใครใช้ Windows อยู่ก็อย่า ไปเผลอกดย้ำๆๆๆนะเพื่อนๆนะ ของ Mac นี่คือจะต้องกดค้างไว้นะครับ นี่ค้างไว้ลักษณะนี้ เขาก็จะขึ้นหน้า Apple รูป Apple ขึ้นมานะครับ จนกว่ากระทั่งจะขึ้นหลอดแบบนี้นะฮะ ค่อยปล่อยมือนะครับ วางมือครับ หลังจากนั้นเครื่องก็จะพาเราเข้าสู่โหมด Recovery นะ เพื่อนๆ นะครับ เราจะไป Reinstall OS ของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ ปัญหานี้ผมไม่แน่ใจว่าเกิดจากการติดตั้ง หรือเปล่านะฮะ หรือว่าผิดพลาดจากตรงจุดไหนเนี่ย หรือว่าตอนดาวน์โหลด มาไม่สมบูรณ์ หรือยังไงเดี๋ยวเรามา reinstall กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ จากนั้นก็จะเข้ามาสู่โหมด macOS Recovery นะครับ เพื่อนๆก็มากดที่รูปโปรไฟล์ของเรานะครับ แล้วก็กด next ครับเพื่อนๆ นะครับ จากนั้นก็ใส่รหัสผ่านเข้าเครื่องของเรานะ เพื่อนๆตั้งเป็นอะไรก็ ตรงนี้คงจำได้อยู่แล้วใช่ไหมเพื่อนๆ คงไม่มีใครลืมนะ อ๋อ ก่อนอื่นเนี่ยเพื่อนๆต้อง จำรหัส Apple ID ของ เครื่องนี้ด้วยนะเพื่อนๆนะ เพื่อนๆก็เข้ามาเชื่อมต่อ Wi-Fi ด้วยนะครับ ก็ต้องให้ มีอินเทอร์เน็ตนะครับ โอเค เพื่อนๆจะเป็น Hotspot ด้วยยังไงก็ได้นะครับ จากนั้นเพื่อนๆกดที่ Reinstall macOS Monterey นะครับ นี่ก็คือชื่อ OS ของเขานะเพื่อนๆ นะ กด Continue นะครับ แล้วก็รอเครื่องโหลด สักครู่ครับเพื่อนๆ นะครับ ความเร็วก็ขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตนะครับเพื่อนๆนะ ใครที่มีเน็ตแรงๆนี่ก็เสถียรเสถียรหน่อยนี่อาจจะใช้เวลาไม่นานครับ ตอนนี้เครื่องก็จะทำงานไปนะครับ โอเค กด continue อีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ครับ ก็จะรอลูกข่างเขาหมุนสักครู่นะครับเพื่อนๆ ทำไมช้าหน่วงอืดจังใช่ไหมฮะ เรามาลอง นะครับ ก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะครับ เราก็กด agree นะครับ กด agree อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็กดรูปฮาร์ดดิสก์ของเรานะครับ รูปตรงนี้นะเพื่อนๆนะ เพื่อเพื่อนๆมีหลายรูปนะ แล้วก็กด continue นะครับ จากนั้นรอครับเพื่อนๆ รอเครื่องก็จะทำงานนะครับ เขาก็จะรีบูตของเขา หน้าจอดำอะไรเพื่อนๆก็อย่าตกใจนะครับ เพื่อนๆ ปล่อยให้เขาทำงานไปนะครับ จนกว่าเขาจะเปิดขึ้นมาให้เราใส่รหัสนะฮะ นี่ครับ ผมจะเพิ่มความเร็วของวิดีโอนะเพื่อนๆนะ ปรับไป 4x ไปเลยนะฮะเพื่อนๆ เพื่อนๆจะไม่ต้องรอนานนะ นี่ครับ ภาพก็อาจจะสตุก ไม่นิ่งหน่อยนะครับ นี่ครับ นั่งใช้มือถ่ายอยู่นะเพื่อนๆนะ นะครับ ขาตั้งกล้องก็ เนี่ยครับ พกมาส่วนตัวเห็นไหม นี่ครับ แบบนี้ฮะ สะดวกดีแล้วครับเพื่อนๆ นี่ครับ เขาจะขึ้นรูป Apple รูปอะไรแล้วก็อย่าไปสนใจกันนะครับเพื่อนๆ นั่งรอต่อไปนะฮะเรา นะครับ เพียงขอ แบตอย่าหมดสายชาร์จอย่าหลุดก็พอนะเพื่อนๆนะ ไฟอย่าดับก็พอนะเพื่อนๆนะ นะครับ มืดแค่ไหนเราก็นั่งรอครับเพื่อนๆนะครับ นี่ครับ นั่งแบบไหนก็ได้นะฮะเพื่อนๆ จะไปนอนรอก็ได้นะครับ นะครับ เครื่องเขาก็จะทำงานของเขาไปนะครับ โอเค 4x ไม่พอเพื่อนๆ ขอเป็น8เลยแล้วกันนะครับ นะครับ รู้สึกว่าคนถ่ายนี่หายใจเร็วเหมือนกันนะ นะครับ ขึ้นรูป Apple ขึ้นมานะครับ จอดำหรือว่า อะไรเราอย่าใจร้อนนะเพื่อนๆนะ รอเขานะครับ นะครับ นี่เราจะนั่งรอให้เหนื่อยแค่ไหนก็ได้นะเพื่อนๆนะ นะครับ เราก็จะแจ้งเวลา เหลือประมาณเท่าไหร่นะฮะ แต่ตอนนี้เราก็ได้แต่รอนะครับเพื่อนๆ ครับ ไฟเขาจะขึ้นอะไร เราก็อย่าไปสนใจนะเพื่อนๆนะ เรานั่งรอต่อไปนะครับ เพื่อนๆจะนั่งเช็ด เครื่องของเราไปพลางๆก่อนก็ได้นะครับ แต่ระวังอย่าไปโดนคีย์บอร์ดนะครับ โอเค เขาก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้มาให้เรานะเพื่อนๆนะ หลังจากนั้นเราก็ใส่รหัสผ่านเข้าเครื่องของเราไปนะครับ แล้วแต่เพื่อนๆจะตั้งนะตรงนั้นนะ อันนี้ผมก็จะให้กรอกให้เพื่อนๆดูเลยครับ ไม่ห่วงครับ นี่ครับ โอ้รหัสผ่านผิดแล้วครับ ใส่ทุกวันยังจำไม่ได้ นี่ เข้ามาสู่หน้านี้นะเพื่อนๆ เขาก็จะให้ใส่ Apple ID นะครับ หรือเราจะกด Set up Later ก็ได้นะเพื่อนๆนะ ไม่มีปัญหาครับตรงนี้ นะครับ กด Continue นะครับ ก็จะให้ซิงค์พวก iCloud ครับ ผมคงเอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนๆรอนะครับ ผมเอาเป็น Set up Later แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราค่อยเข้าไปเซตใหม่นะฮะ กด Continue ต่อครับเพื่อนๆ โอเค เครื่องก็จะเปิดเข้ามาหน้าจอของเรา แล้วนะครับ เพื่อนๆ ก็จะ เป็นอันเสร็จสิ้นนะเพื่อนๆนะ ครับ เราก็ลองเทสเครื่องของเราดูนะเพื่อนๆ ว่าเครื่องเราจะช้าหรือหน่วงอะไรไหมนะฮะ จะเร็วจะอะไรหรือเปล่านะครับ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ โอเคครับ เรามาทำงานของเราต่อได้เลยครับเพื่อนๆ คราวนี้สำหรับคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดติดตามกด Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ